เฮ้ยทุกคนวันนี้ก็จะมากินโอวัลตินนั่นเองนะครับทำไมผมต้องซื้อมาเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเขา collab กับวันพีซนั่นเองนะครับนะทุกคนเห็นไหมนี่ครับ อันนี้คือโซโลนั่นเองนะครับ ผมซื้อมาเยอะมากๆครับ ผมเก็บสะสมอยู่นะครับนะทุกคนก็คือมันไม่ได้มีมูลค่าอะไรนะครับ แต่ว่ามันมีมูลค่าทางจิตใจนั่นเองนะครับนะทุกคน อันนี้ก็คือลูฟี่นะ อันนี้โรบินนะทุกคน อันนี้ก็เป็น ลูฟี่ อันนี้ก็เป็นลูฟี่แบบสองแบบนะครับ อันนี้ยกมือกับ อันนี้เป็นท่าดีใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็นนามินี่ทุกคนนามิ แล้วก็ชัปเปอร์นะทุกคนน่าจะมีแค่นี้นะ ถ้าใครแบบว่ามีเพิ่มเติมก็ลองแนะนำมาได้นะทุกคน นี่เดี๋ยววันนี้เรามากินกันสักกล่องหนึ่งแล้วกัน นี่ เอาอันนี้บังเขาเลย นี่ทุกคน โอ้โห อย่างเท่ อย่างสวย เป็นไงล่ะ โอ้โห ได้กินนมด้วยนะทุกคน แล้วก็ดูตัวละครที่เราชอบด้วยนะครับนะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นลูฟี่ ไม่รู้ว่าภาคไหนเหมือนกันนะ เป็นแบบ ยังไงอ่ะ อันนี้ใส่ชุดสีแดงนะทุกคน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับนะทุกคนเขาน่าจะไปซื้อลิขสิทธิ์มาแหละ งั้นมาติดไม่ได้นะทุกคน ก็คือมันสวยนะทุกคนดูดิ สวยมากๆเลยนะ เอามาเก็บสะสมได้นะทุกคนล้าง เอาไปล้างก่อนนะทุกคน แล้วก็มาเก็บสะสมได้นะ คือมันเป็นงานลิขสิทธิ์แท้ชอบมากนะ เจาะเลยครับนะทุกคน มีโปรตีนด้วยแล้วพวกนี้นะครับ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย ได้สะสมตัวละครที่เราชอบ โอ้โห โคตร work แต่อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ว่าเราก็กินเพื่อความชอบนะ ของตัวละครของเราด้วยนะครับนะ ก็คือตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะครับ 2 กล่อง 20 บาท ลดไปตั้ง 6 บาทนะครับ น่าจะเป็นกล่องละ 13 บาท ถ้าจำไม่ผิด ลูฟี่ ชอบมากนะ เป็นลิขสิทธิ์แท้เลยอะดูจากด้านหลัง นี่ด้านหลังก็จะเป็นรูปแมวนั่นเองนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่านี้เป็นค่ายของอะไรนะครับนะทุกคน แต่ชอบดูนะวันพีซเนี่ยมันคือแบบ เมื่อไหร่จะจบสักที <laughs> อยากให้จบแย่นะ คืออยากดูว่า วันพีซมันคืออะไรนะครับนะ แบบเป็นสมบัติยังไง ก็ถือว่ามันโอเคนะ โปรตีนสูงด้วยนะครับนะทุกคน เด็กๆก็ชอบเลยนะ ยิ่งชอบกินนมอยู่แล้วนะ ยิ่งมีตัวละครที่ใช่ โอ้โห กินใหญ่เลย กินทุกวันเลยเท่านี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าหมดเขตเมื่อไหร่ ต้องลองไปติดตามชมดูนะครับ ว่าหมดเมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะล้างแล้วก็เก็บสะสมไว้นั่นเองนะครับ เอาวางไว้ตามตู้ปลาผนังบ้านก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูติดตามชมนะทุกคน ผมก็จะพยายามเก็บของวันพีซให้เยอะที่สุดนะทุกคน คือราคาไม่แพงอ่ะ แล้วเป็นงานลิขสิทธิ์แท้ ก็ถือว่าโอเคนะ เก็บสะสมได้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะทุกคนก็ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ชอบก็ลองไปหาซื้อดูได้ 2 กล่อง 20 บาทนะครับ ตอนนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนไปดูแล้วมันอาจจะหมดเขตแล้วก็ไม่แน่ใจนะ ก็รีบๆไปดูแล้วกัน